สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยาม เช้าๆเนาะแสงแดดอ่อนๆล่าสุดพี่น้องเมื่อวานนี่เกี่ยวเขา นาสามสี่หลองนะ ฝนเสือกมาตกห้ำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ให้แม่ใหญ่เกี่ยวมื้อนี้ ฟังเบิ่งฝนซะก่อน ฝนน่ะมันมืดมาแหละมันตกโลดพี่น้อง มืดมาแล้วตกโลดเพราะว่า คันว่าพายุ <laughs> คันว่าพายุมันก็ต้อง เตือนต้องหยังเลยเนาะพี่น้องอันนี้ มืดมาแล้วตก จากจากลงมาโลดเมื่อวานนี่ก็ได้ มื้อนี้ว่าสิบ่ให้แม่ใหญ่เกี่ยวคันเราสิฟังเราถามว่าเกี่ยวข้าวบ่บ่บ่ว่ะ อยากให้ต้นนาขึ้นซะก่อนพี่น้องตัวฝนพรำนะ มันแดด มันแดดแล้วก็มัดขึ้นซะก่อนเนาะ <coughs> เธอแม่นะว่าเหงามันยังอยากเคี้ยวอยู่ว่าซั่น ท่านได้อยาก สุกคักบันได หักเลาะเบิ่งบัดคือสุกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยจักแนวใด เขามันตายคืนเนาะ เขามันตายคืนมันเลยเป็นสภาพนี้ ทางเหงามันก็ยังอยากเคี้ยวอยู่แต่ว่าก็บ่แห้ง เขามันติดพยาธิมันตายคืนนะของแม่น้องเทนนะพี่น้องดำพร้อมกันเกี่ยวจนแล้วแหละจนปั่นจนยังแหละ ดำพร้อมกัน ของเราผู้บ่ได้ติดพยาธิพะเยา ของเจ้าผู้ติดพยาธิก็อดโปดเอ็ดเป็ด ตัวสุกตัวบ่ แต่ว่าถ้าได้ลงมือเกี่ยวบัดนี้นะคือเกี่ยวห่ำไปเลยพี่น้อง เกี่ยวห่ำไปเลย นี่หันกระล่ม ยามมื้อเช้านั่นนี่น่ะแดดดีอยู่พี่น้อง บัดสวยมาพุ่น สวยมาแล้วก็มืดกึบมามืดกึบมาแล้วก็ เอาแล้วบัดทีนี้ จากจากลงมา เฮาบ่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำห้อยเนาะ ปีแล้วนี่ก็ตากเขาพี่น้องเอ้ยปีแล้วนี่ก็ตากเขา ตากเขาบ่พอขายถิ่มสะถิ่มไส้ เอาเขาเมื่อเล่าจักกระสอบบุนี่ ฝนห้ำพี่น้อง ฝนห้ำ คันเสียเอาไว้กินดนมันก็ดำ ก็เลยขาย วันนี้วันที่สิบสามเนาะพี่น้อง แม่นบ่ เบิ่งก่อนเด้อ แม่นอลีสิบสามตุลามื้อนี้พี่น้อง สิบสามวันจันทร์สิบสี่คานสิบห้าพุธ สิบหกพฤหัส สิบเจ็ดศุกร์ เนี่ยเกี่ยวหน้าให้นี่ก็บ่แล้วเมื่อวานนี่นะ สาเหตุที่บ่แล้วนั้นเกี่ยวไปเกี่ยวมาแล้วมืดเขามืดเขาพี่น้อง ยาบาดนี่ ขึ้นไปบ่ได้เฮิงฝนก็ตก เปียกเปียกหมดหยอด เฮาว่าสิจ้างคนพี่น้อง แม่ใหญ่เราก็เมื่อย ขายเขาหน้าทงนั้นเด้หน้าหวานเฮาทงเฮาขายแหละ ได้เขาเสาหกกระสอบ เฮาก็ขายไปเสาสี่กระสอบ สิมาจ้างคนหน้าทงนี้วะ สิเอาจากสิบคน คนเจ้าของอีกเนาะ มันสุกแล้วเขาเนี่ย โดย บักลาลงมายัง ลงมาได้พี่น้องนำแม่ นำลังแม่ลงมา ป้าให้อยู่กับแม่ใหญ่ โดย ลงมาถ่ายคลิปครับ ยัง บ่กล้าอยู่กับแม่ใหญ่ดำ <laughs> เป็นหยังจังบ่กล้า โอ้ยไอ อ่ะสบายดีปะลุงลูก คนเก่ง เนี่ยมา เนี่ยมาด้วยฮะ ละ เนี่ยมา ยังกินคือคันแท้จะเห็นอันนั้นเสือนะข้อมันสิย่านนะ สบายดีป้าลุง ข้อเสือสียาน ไปขึ้นเมื่อล่างหนาแป้งฟันโปงเฮียนไป เห็ดงามๆเนี่ยติลูก ป้าป้าขึ้นเมื่อ มาห้ามแหลนลงมา มาห้ามแหลนลงมากับไผ่ แม่นบ่มันไม่ดำลงมาส่งบ่ หืม ปะห้ามแหลนลงมา บังคับก็บ่อยู่นะแม่ยายดำ แม่ดำหาย โอ้ แม่ดำสั่งบ่ขาคออันนี้เนาะ ขาคอบักหลาเฮ้ย ไปยังยัง ขาคอบักหำ <laughs> อย่าไปหาดึงนะหมากอันนี้นะมันคิ้วนะนั่นดิ
หาไก่บวน มันช่วยจริงจริงได้ บัว แม่จะไฟมันเบียด
โอ้ยเปียกก็เมื่อล้างเอาลูก หน้าของอีแม่ก็ยังเปียก
เหมือนที่เปียกเลย
อันนี้แหงเต็กพี่น้องเอ้ย <laughs> เขา มีตั้งแต่หญ้า โอ้ย เห็นละเมื่อยใจเนาะ ปีนี้สิได้จักกระสอบแหละ ได้เจ็ดแปดสิบสอบใครอยู่ ก็ยังว่าดำก็ดำจบดำงามจักเป็นพี่ช่างผัดว่าตาย นั่งลงนั่นนี่
เจ้าผ่าไปผ่ามา มันก็มาล่ม ไปกับหญ้าบาดนี้